กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโต๊ะกับกลุ่มนำเล่นของแอดมินพารวยวันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยตัวบาคาร่า B4 นะครับน้องไฟด้านะครับด้วยทุน 2,800 บาทคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหูครับผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากดูแล้วชอบใจชอบใจนะครับปุ่ม sub ปุ่มไลค์อยู่ใกล้นะฮะอย่าลืมกดให้ขอบโต๊ะหน่อยนะครับมาวันนี้พี่แอดมินพารวยเกมมาเพื่อนๆนะครับมาตามกลุ่มนำเล่นของแอดมินพารวยกันดีกว่านะครับไม้แรกแกบอกว่าแดงเสมอนะครับผมแต่ผมขอหวานไปนิดหน่อยแล้วกันนะอย่างละ20 บาทนะ โอ้ย ตันดังนะครับผมอ่ะโอเคนะครับมาตรงนี้ที่300 บาทนะพี่แกบอกว่าแดงเสมอมาดูกันเปิดแอร์แป๊บร้อน เอาเรามี6แต้มเข้าจั่วโค้ง2ใบนะครับแล้วก็จั่วมาเป็นโค้ง3ผี very good นะครับผมโอเคเลยนะฮะเพื่อนสวยงามมารามแท้เย็ดเค นะครับผมอ่ะ เย็ดเคบวก5ไม่ติดเลยเหรอกูมาไม่ทันอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งกูมาไม่ทันอีกแล้วบวก5ไม่ติด อ๋อ โอเคนะครับเพื่อน พี่บอกว่าแดงนะครับแต่กูขอใส่เสมอกับคู่ไปด้วยแล้วกันนะนิดหน่อยกับโบนัสนะครับ อ่ะ มาตรงนี้นะครับเพื่อนๆบวก5ไม้ติดกูเสียดายจังเลยวะเข้ามาไม่ทันนี่แหละนะฮะเพื่อนๆทำนู่นทำนี่นะครับโอ้โหแต้มแม่งศูนย์ว่ะมันจั่วมาเป็นเท่าไหร่เนี่ยโอ้เขามี7ชิบหาย10แม่มคิงพ่อมึง นะครับผมละโอเคนะฮะเปิดมา พี่พารวยบอกว่าน้ำเงินทบนะครับตานี้โอเค เมื่อกี้เสียเท่าไหร่300ต้องเป็น600นะครับใส่ไปนะครับเจ้ามือคู่ใส่เสมอไปด้วยเลยนะครับใส่แม่งไปหมดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆหวานนะครับใครที่สำหรับมีใครที่มีทุนน้อยแล้วมาตามกลุ่มน้ำเล่นของเอ็มพารวยนะผมก็ไม่แนะนำให้หวานแบบนี้นะฮะ แต่ปกติไปนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ ถ้าบอกว่าทบเฉยๆก็ทบเฉยก็ได้นะครับถ้าไม่ถ้าโอ้ทุยโอ้โห8-7ตรงนี้ถ้าแกไม่บอกว่าเสมอไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับผม โอเคนะครับบวก6นะฮะเขาให้1212คอมพิวต์นะครับตรงนี้นะฮะเพื่อนๆอ้าว จัดไปนะครับมาตรงนี้นะครับถ้าจะเป็น1212จริงๆอ่ะคิดเหมือนกันเลยพี่พารวยนะครับคิดเหมือนกันเป๊ะนะครับถ้ามัน1212มาแบบนี้นะครับมันจะต้องเปลี่ยนเป็นแดงสิวะนะฮะใช่ไหมเพื่อนๆ เราโอเคใส่ไปนะครับเรื่อยๆไม่รีบนะครับวันนี้เพื่อนๆ โอ้ กดไหลย้อนหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย นะฮะเปิดมาตรงนี้เป็น5-2นะครับแล้วก็ใบต่อไปจั่วมาเป็น6แล้วก็เป็น8-3ไงล่ะอีถามเหมาะขนาด บวก7ว่ะเพื่อนๆใส่หินกันแตกหรือเปล่าว่ามึงไม่แตกสักที นะฮะโอ้โหสวย นะครับอ่ะ มาดูกันที่ไม้ต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงต่อเพื่อนๆมาตรงนี้พี่แกบอกว่าแดงย้ำแดงเฉยว่ะอ่ะโอเคนะครับ แต่สามเกลือเป็นแปลกๆอยู่นะห้องนี้นะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าพี่แกดูหลักการแกดูยังไงแต่ละคนดูเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับผมจะบอกไว้เลย นะ อ่ะตอนนี้พี่แกไม่รู้พี่แกดูยังไงนะครับแต่พี่แกบอกว่าให้มาที่แดงนะครับผมแล้วก็จั่วมาเป็นป๊อก8 2แดงแดงแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆเชี่ย ล้ำลึกจัด นะครับโอ้โหพี่แกดูยังไงวะ ถ้าให้ผมเล่นเมื่อกี้ผมลงน้ำเงินนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับเทคนิคการความรู้ของคนเราไม่เหมือนกันนะครับเทคนิคการเล่นของคนเราไม่เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจนะครับว่าเอมินพารวยแกนำยังไงนะครับผมอาตานี้บอกว่าน้ำเงินไปก่อนใส่ไปที่น้ำเงินนะฮะ ว่าแกนำยังไงหลักวิธีการดูเขาให้แกดูแบบไหนนะครับกดเข้ามาได้เลยที่กลุ่มน้ำเล่นแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเพื่อนๆมาดูกันนะครับผมมาตามแบบฟรีๆกันได้เลยนะฮะเปิดมาตรงนี้นะฮะโอ้โห6-6นะครับผมเย็ดแค่ เสมอเฉย โอ้โห เอ้าเมื่อกี้กดไม่ติดเหรอ เฮ้ยเฮียกูว่าอยู่กดไม่ติดนี่หว่า ทำไมเงินมันไม่เด้งโอ้โห กูว่าแล้ว เงินไม่เด้ง โอ้โหหวยเอ้ย คิดเคเอ้านานนี้น้ำเงินเสมอนะครับผมกูว่าอยู่ปกติลงกูต้องลงเสมอว่ะเงินมันไม่เด้งกูงงๆไอ้เหี้ยแม่งกดไม่ติดหวยเอ้ย เอามาตรงนี้มี3-3เท่านะครับจั่วมาตรงนี้ขอเป็นโก้งโก้งจะได้เสมอ ไม่เห็นใจกูเลยอะ ตาตะกี้นี้กูกดไม่ติด โอ้โห อาเขาไพ่หลักของเราตรงนี้มาเป็น1 2 3เพื่อน นะฮะ1 2 3แล้วก็ต้องเปลี่ยนสิวะ นะครับเป็น1 2แล้วก็1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้ นะครับผมอ่ะโอเคตานี้ใส่ไปนะครับเพื่อนๆโอ้โหไม้ทบของเราโอ้โหกูใช้ได้เสมอตาตอนนี้วะเอานะฮะจัดมาอย่าให้เสียเปิดมาดีๆ แบบน้ำเงินชนะเลย ปิดหน้าปิดตาทำไมวะเนี่ย นะฮะเปิดมาตรงนี้เป็นหน้า6นะครับผมเขามีหน้า2โอ้โหเรา7แต้มสวยงามมาดามแถ 7K นะครับใครเห็นก็ว่ากินโอ้โหเปิดมาตรงนี้เสือกเป็นเสมอดีนะกูลงไว้ด้วย เฮ้ย ปกติว่าน่าจะได้ตั้งแต่ตานั้นแล้วนะครับ เซ็งว่ะ เอ้า นะครับผมเขาไพ่มาตรงนี้แม่งเสมอมาตรงนี้เย็ดแค่ ทำไมมันไม่เปลี่ยนสักทีวะกูงงว่ะ นะมันเสมอทับมา2ตาแบบนี้นะโอ้มันไม่ได้เสมอ2ตาซ้อนนี่บ่าคือมันเสมอแล้วก็แดงก็เสมอถูกไหม อ่ะล่ะโอเคนะฮะจัดไปยันเสียตานี้นะครับใส่ไปเลย นะครับผมเปิดมาตรงนี้400บาทนะครับผมอ่ะ โอ้โห3แต้มพ่อมึงอ่ะโอ้โหแต้มเรานำอยู่นำอยู่นำเห็นเห็นนะฮะอ้าวจั่วมาเป็นโกงมึงก็โกงไปดิมึงก็โกงไปดิโกงกับ10 8 9จั่ว เอ้า มังกร มังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ไอสัตว์ โอเคนะฮะไม่เป็นไรตอนนี้กำไรเราเหลือเยอะนะครับใส่ไปดีใส่ไปดีใส่ไปเป็นขั้นหนึ่งเลยดีนะทบเหรอทบเหรอ นะฮะใส่ไปนะครับน้ำเงินทบตานี้ตามไปเรื่อยๆเพื่อนๆนะครับเชื่อมั่นในแอดพินพารวยและทุกอย่างมันจะดีเอง นะฮะเอาเปิดมา ตรงนี้มีอะไรต่อ มาใบแรกเป็นหน้า9นะครับผมใบต่อไปก็เป็น9ไงล่ะเย็ดเคนะครับ สวยนะครับคู่ด้วยอดีตประเด็นโอ้โหแยกแปดนะครับผมโบนัสด้วยโอ้โหกินเยอะเลยตอนนี้ นะฮะอ๋อโอเคนะครับตาต่อไปนะฮะมีพาวเวอร์จะให้อะไรต่อนะครับผมแดงเสมอโอเค นะครับ ใส่ไปที่แดงเสมอนะฮะตอนนี้เพื่อนๆวันนี้เราไม่เล่นแบบชิวๆนะครับไม่รีบ ไหนมาสองไม้กูไปแล้วแหละ เอาโอเคนะฮะ เปิดมาตรงนี้ขอแบบใบแรกหน้าสวยๆแบบหน้า8หน้า9โอ้โหใบแรกเปิดมาเป็นโกง โอ้โหเขามี7แต้มชิบหาย จั่วอะไรโอ้จั่ว7ได้เสมอ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> โอ้โหเสมอแบบโคตรแม่นนะครับแอดมินพารวยตรงนี้กูเลยเชื่อเลยนะ เอานะครับเพื่อนๆตามต่อไปแกให้อะไรต่อไม้ท้ายละเพื่อนๆนะครับไม้ท้ายละไม้นี้นะครับ พอดีกว่าว่ะเพื่อนๆแม่งแบบ แดงเสมอ นะครับผมเอาโอเคไม้นี้ถ้ากูได้กูจะพอนะครับถ้าไม่ได้เล่นต่อนะฮะเพื่อนๆอ่ะโอเค เปิดมา ตรงนี้เอาดีๆ ช้าช้ามาก ช้ามากเปิดมาตรงนี้เป็นหน้า10กูไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่เขามี7แต้มแล้วกูก็จั่วมาเป็นเอทโอ้โหแล้วก็จั่วเป็น7มาแรงแซงนรกไอ้เหี้ยพอนะครับไม้นี้พอแล้วดีกว่านะครับพี่พารวยเกมบวก12นะครับกำไรผมก็ได้มานิดหน่อยนะฮะวันนี้เนื่องจากที่เราไม่ได้เล่นหนักนะครับเราแทงแบบเบาๆนะครับเพื่อนอ่ะโอเคนะครับคำถามวันนี้นะครับสีม่วงนะครับเกิดจากการผสมของแม่สีของสีใดบ้างนะครับใครตอบถูกคนแรกนะครับรับรางวัลไปเลยอีก5รางวัลผมจะสุ่มแจกนะครับกลับมาพบกับกลุ่มนำดีๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้านะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับบาคาร่าขอบโต๊ะ V1 V2 เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।